ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรามา solo rank กันอีกเช่นเคยนะครับฮีโร่ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น Elsu นั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้จับตัวนี้ค่อนข้างนานเลยนะฮะ วันนี้มาโอ้โห กะจะโจแม่นนิดนึงนะ <laughs> วันนี้ก็จะมาโชว์ความแม่นนั่นเองนะครับ โอเค กลับเรียนดีกว่านะฮะ ดับตัวของเราตานี้ก็จะมี อาร์ อี ยีน่า คลิกซี่ แล้วก็แกล็กนะครับ ก็ตานี้ชนกับไวโอเลตนะฮะ ก็ไม้เบื่อไม้เมานะ ระยะนี้เราได้แน่นอนนะฮะ โอเคเลนบนดูเหมือนว่ายีน่าจะได้ first blood นะ เอาละครับฝั่งนี้ สองตัวสามตัวนะฮะ มาร็อก นาตาย่าช่วงต้นเกม น่าจะดุนะฮะ โอเคเราไม่มีจังหวะยิงนะ นั่งซูมไปก่อนนะฮะ เฮ้ย ไวโอเลตตัวนี้มันห้าวเกิน โอเค ตั้งหลักใหม่ก่อนนะ เอาอีก ตอนนี้ก็ ฟาร์มเสร็จเนาะฮะ เอามูลาดโดนไปสองตัวแล้วนะ แล้วเอาอีกเข้าแล้วจังหวะนี้ยังไง อีเสียดายนาตาย่าไม่ล้มนะเมื่อกี้ เราก็ไม่มีโอกาสตั้งซูมเหมือนกันนะเมื่อกี้ ไปเม็ดหนึ่งก่อนนะฮะ โอเค ค่อยๆเล่นนะฮะ มีอะไรอีกไหม มังกรเกิด ยังไง เอาอีกอยู่บนนะ ฝั่งโน้นน่าจะเอา dark นะฮะ โอเค เราเคลียร์เลนไปก่อนนะฮะ ยังไงก็ขึ้นไปไม่ทันอยู่แล้วแหละ เอาแต่ว่าดูเหมือนว่าคิกซี่จะลัดได้นะฮะ ไวโอเลตอยู่ตรงนู้นเนี่ย ไงมาหรอก โอเค ตั้ง sentinel ไว้ตรงนี้นะฮะ มาดิ โอ้โห ซิลอยู่ด้วยนะครับ โอ้โห ปี สุดจัดนะ ไวโอเลตตัวนี้นะ ค่อนข้างห้าวนะ แล้วมาหลอกโดดมาจังหวะนี้ยังไง ไม่โดนนะฮะ เอาไป โอเค ไม่ไม่ อือหือ นิดเดียว เอาแล้วดึงโดนแบบนี้ก็เรียบร้อยฮะ อีกตัวไหม จังหวะนี้เล็งเป้า ล็อก ปัวเอื้อ เอ็กช็อต โอเคในที่สุดคิวแรกของเราก็เกิดขึ้นนะนาทีที่สามนั่นเองนะฮะ โอเคไปกันต่อนะครับทุกคน ไวเลตอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวรอแก๊กดึงนะแก๊กจะดึงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน น่าอยู่ในพุ่มอ่ะอืม น่าจะไม่รู้นะฮะ โอเค โอเค มาหลอกมาแล้วนะ ดึงหรือเปล่าเพื่อน โอเคไม่ดึงก็อยู่ระยะไกลๆก่อนนะ
Meet one day.
อือหือ ยิงไป กดได้กดนะครับ ไม่โดนฮะ ยังไงเราสองคน โดนไปหนึ่งเมตรนะฮะ เมื่อกี้เป็นนาตาย่าโอเค ฝั่งเลนล่างสามนะ
We fight against our unspoken fear
คิกซี่ไปเติมบนนะฮะ ยังไง
single day.
ต้องฝืนเคลียร์เว็บนี้ก่อนนะฮะ อือหือโดนสองเม็ดนะไม่รู้นาตาย่าหรือเปล่าอ๋อโดนไวโอเลตนะฮะ ยังไง โอเคตีตัวเล็กก่อนนะฮะเอาเงินไว้ก่อน
But they share the same root.
นี่ก็เดินอะไรแบบนี้ <laughs> ดึงอะไรดิ ขู่มันหน่อยดิเพื่อน เออโซ่อะขู่กับโซ่อะแบบนั้นดิเออ โอเค ไวเลตนี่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  เอาอีกโหหรือเปล่า ไปแล้วไปแล้ว โดนไวโอเลตละตึง โอเค อืมฮึคิกซี่ไม่ลงมานะเติมแต่บนนะฮะ อี เออคูหน่อยเพื่อนเดินคูหน่อย เออเล่นแคกก็ให้มันแบบนี้ดิเออเดินคูไว้ก่อนนะ โซ่คูดาวหรือเปล่าไม่รู้แต่คูไว้ก่อนนะเอ้ยโดนมาแล้ว เฮ้ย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 แก๊ก เอ้ยดูดแก๊กดูดดูดแก๊ก อ่านาตาย่ายังไงเรียบร้อย แล้วป้อมนี้ยังไงครับ อือหือ ขอสกิดนิดนึง ต่อยนะฮะต่อยต่อย โอ้โห ห้าวเกินนะแครี่ฝั่งโน้น เอาเฮ้ยเอ้ยเซอร์ไพรส์ สักโอ้โหไปโดนไวเลส เฮ้ยโอ้ย โอ้โห เอายังไง เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เอาเอา แบบนี้เลยโดน สักเม็ดไหม โอเคตีมังกรดีกว่าเอาไวเลส เฮ้ยเดินแบบโอ้โหไม่มีโลไม่มีอะไรด้วยนะ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับเลนกลาง ยังไง เอ้ยซิลอือหือเรียบร้อยฮะ ป้อมนี้ต้องเป็นของฉันนะฮะ ยังไงโอ้ย แกก็เดินขู่บ้างดิเออ อ่ะโอเคกลับดีกว่า ไม่มีอะไรแล้ว นั่งนะฮะรอจังหวะ เปิดแมปให้หน่อย เฮ้ยมูลาดนิดเดียวนะแก ซูมจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยฮะ โอเค ไป ถอย เฮ้ยดึงอ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย อีอี โหขัดใจเหลือเกิน เอายังไงล่ะ โอ้โหโอเคยังดีอยู่ยังดีอยู่นะครับ โอเคมาหลอกไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ เคลียร์ไปนะฮะดูเหมือนว่ามูราจะอยู่บนนะเมื่อกี้ ก็เข้าฟ้าเลยแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค สู้ไปไม่ถึงนะฮะ ยิงไปไม่โดนฮะ มังกรดีกว่าเพื่อน โอเคมูราดมาอีกแล้ว เฮ้ยไม่สะกิดนิดนึงอ่ะเพื่อนเอาดึงโดน แล้วโดดตอนนี้ไงถอยถอยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหว ทางโอ้ไม่ได้ว่ะ เออเฮ้ยโอเค นี่อยู่นี่ นี่ปาดแล้วใช่ไหม เรียบร้อยฮะ ประเด็นคือ หายไปหมดแล้ว เอาเซลจังหวะนี้เรียบร้อยครับแบบนี้อืมมีเจเนอรี่นะฮะ โอเค มูลาดอยู่ บน <coughs> มา เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้าหรือเปล่า ไม่น่าเข้านะฮะ โอ้ย นั่งตรงนี้เลยละกันนะฮะ น่าจะได้ป้อมนี้นะ เฮ้ย มูลาด ซิกแซกเออ เฮ้ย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 มาหรือเปล่า ขอฟ้าเลยละกันนะฮะ โอเค เราก็ได้โอลี่ลากอนมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไวโอเลตไม่โดน นี่เน่ สัก เม็ด โอ้ย เอาละครับ เอ้ย ไม่ค่อยสวยนะเฮ้ยยีน่า ยังไง มันตัดเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เกือบ ไปหนึ่งนะฮะ บายบาย แคร็ก ยังไง ถอยดีกว่า เผื่อโดน เผื่อโดน ไปโดนตัวหลังหรือเปล่าเมื่อกี้ เฉลยไปโดนนาตาย่าฮะ เฮ้ย ขอลัดหน่อย เอา หมดตี้ อีสปอร์ต นะฮะ ยังไงครับ มาหลอกเกิดมาเหรอเพื่อนหืม สองเม็ดติดนะฮะ สามเม็ดติดฮะ ไปแล้ว ไม่มีอันตินะเพื่อน เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เสียดาย นึกว่าตายตั้งแต่ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเอา Dark Slayer นะฮะ Dark สิบสาม นาที โอเค ยิงไป ไม่โดนนะ โอ้ เฮ้ย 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 ขอสักเม็ดดี อืม ซิล มาหรือเปล่า นั่งรอตรงนี้ ไอ้ เรียบร้อย <laughs> Regenerate ฮะ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะได้ป้อม เรียบร้อยฮะ เหลือแต่บนนะฮะ ดึง โดนนะฮะ ลูก ยังไง โอเค ยิงไป เลี้ยวหันหลังกลับหรือเปล่า ยิงไอ้ ช็อตเลือดน้อยนี่ยิงไม่ค่อยโดนนะฮะ เรียบร้อยครับแบบนี้ End game ครับ เกิดมาก็ไม่ทันนะเพื่อน ตอนนี้ขอดาวเลยแล้วกันนะฮะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ solo rank นะ วันนี้ใช้เป็น Elsu นั่นเองนะครับ
I am to the sky,
ก็เอ็ม วี พีก็
the more I am reminded of my roots.
ไม่ต้อง เผื่อ <laughs> สุดจัดอยู่แล้วนะครับ สิบ ศูนย์ สิบเอ็ด ครับ ของก็ตามนี้นะครับ damage แสนสี่โอเค สี่สิบเปอร์นะฮะ โอเค ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ไว้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปใหม่ลงคุณก็จะไม่พลาดในการรับชมคลิปก่อนเพื่อนนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย